Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะคะธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ความรักนะคะของชาวธาตุลมในเดือนกรกฎาคมนะคะ จะเป็นอย่างไร ไพ่นะคะจะเป็น Strength นะคะ Strength 6ถ้วยแล้วก็2ไม้ มีเกณฑ์ที่กำลังจะมีใครสักคนนะคะ วางแผนที่จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ หรือว่าวางแผนที่จะ กลับมาคือกลับมาสื่อสารกับคุณ กลับเข้ามาในชีวิตของคุณ มีเกณฑ์เป็นคนเก่าๆนะคะ คนรักเก่าหรือแม้กระทั่งเป็นคนที่เคยมีความทรงจำดีๆร่วมกันแล้วนะคะแอนรู้สึกว่าเป็นคนเก่าๆนะคะ มีเกณฑ์ที่เดือนนี้ จะมีคนเก่านะคะ กลับมาหาคุณนะ จะเด่นเป็นการสื่อสารเข้ามาทางโลกออนไลน์นะคะ จะค่อนข้างโดดเด่นเลยนะ แอนรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณมีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่คนเก่าๆเนี่ย ปัจจุบันเนี้ย มีเกณฑ์ว่าคุณเนี่ยจะได้ไปสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะ แต่จะเด่นเป็นลักษณะของคนเก่าๆกลับมานะ The Fool นะคะ The Lover แล้วก็7ถ้วย ในเดือนนี้แอนรู้สึกว่าคุณจะได้มีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ในเรื่องของความรักนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับคนเก่าๆนะคะ คนที่อยู่ในใจ คนที่เขาอยู่ห่างไกลจากคุณ หรือว่าคนที่คุณและเขาเนี่ยพบเจอกันผ่านโลกออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะ ในเดือนนี้คุณจะค่อนข้างมีความ คลั่งรักกันเหมือนกันนะ ใช่ มีความคลั่งรักนะคะ แอนรู้สึกว่าคุณและเขานะจะได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตนะคะ หรือว่ามีการเข้ามาพูดในเรื่องของอนาคตของความสัมพันธ์นะคะ ว่าจะไปในทิศทางไหน ถ้าเป็นคนเก่าๆกลับมาเนี่ย เขาก็อาจจะขอที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณครั้งเนี้ย เขาจะมองเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวกับคุณเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีคนในใจอยู่แล้วที่แบบไม่ได้อยู่ห่างไกลกันเนี่ย แอนรู้สึกว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้วางแผนหรือว่ามีการพูดคุยในเรื่องของอนาคตร่วมกันนะคะ วาดฝันอนาคตร่วมกันนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความคลั่งรักกันมากๆเลยในเดือนนี้ มีความผูกพันนะคะ มีความคลั่งรัก มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่กัน ราชินีถือเหรียญนะคะ เด็กถือไม้ 10 ดาบนะคะ ใต้สำรับนะคะเป็น8ดาบ แอนรู้สึกว่าในเดือนนี้สิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะ หรือว่าคุณรอการ take action จากใครสักคนอยู่ หรือว่าคือคุณเนี่ยน่าจะรอคนคนนี้มาค่อนข้างใช้ระยะเวลาเหมือนกัน หรือว่าคนที่เขาเป็นคนเก่าๆของคุณ หรือคนในใจของคุณเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะรอเขาเหมือนกันนะ ใช่ รอให้เขากลับมา หรือว่ารอให้ได้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็มีความเครียด มีความคิดมากในความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน หรือว่าคุณค่อนข้างที่จะ คิดมากในเรื่องของเขานะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนวนเวียนอยู่ในความคิดของคุณตลอดเวลาเนี่ย คุณไม่สามารถที่จะเลิกคิดถึงเขาได้เลยนะคะ คุณค่อนข้างคิดเยอะในเรื่องของเขามากๆเลยนะ แล้วก็แอนรู้สึกว่ามีเกณฑ์ว่าคนคนนี้นะคะ เขาจะมีการเข้ามา take action หาคุณนะคะ มีการ take action เข้ามา มีการกลับเข้ามานะคะ มีการวนกลับเข้ามาของคนเก่าๆ หรือว่ามีเกณฑ์ที่คุณและเขาเนี่ยจะได้มีการเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ได้มีการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันอะไรแบบนี้ค่ะ ในเดือนนี้นะแอนรู้สึกว่าชาวธาตุลมเนี่ยจะเด่นในคนเก่าๆกลับมานะคะ คนที่อยู่ในความทรงจำเขาจะกลับมา แล้วก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะ take action มา มีการสื่อสารนะคะ มีการที่อาจจะได้เริ่มต้นใหม่กัน สิ่งที่คุณกำลังรอคอยอยู่นะคะกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ แล้วก็แอนรู้สึกว่า สิ่งเนี้ยคุ้มค่าที่คุณจะรอคอยนะใช่ คุ้มค่าที่คุณจะรอคอยนะคะ เดี๋ยวแอนขอดูนะคะในเรื่องของไพ่ Oracle นิดนึงนะ เหน็ดเหนื่อยนะคะ ครอบครัว ยอมจำนน ที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเหนื่อยใจนะคะ หรือว่าคุณรู้สึก คุณต้องรอคอยเขาอีกนานแค่ไหนนะคะ หรือว่าเขาจะมีการ take action อะไรกับคุณถึงเมื่อไหร่ แอนรู้สึกว่าในเดือนนี้มีไพ่ของ The Lover นะคะ คุณจะได้ คือเขาเนี่ยจะมีการแสดงความรักกับคุณนั่นแหละ มีการแสดงออกในเรื่องความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณนะคะเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขาคนหนึ่งเลยนะ เป็นคนที่เขารู้สึก ดีนะคะ รู้สึกผูกพันหรือแม้กระทั่งว่ากับคนคนนี้นะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณนั่นแหละ มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาไปจนถึงขั้นการเป็นครอบครัวได้เลยนะ เป็นความสัมพันธ์ระยะยาวจริงๆนะคะ แต่ณเวลานี้คุณและเขาเนี่ยอาจจะต้องเหมือน คือจะเป็นตัวเขามากกว่านะที่จะเข้ามายอมคุณหรือว่าที่จะเข้ามา take action กับคุณ คือเหมือนแอนรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมีความคิดถึงคุณมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกอยากกลับมา อยากกลับเข้ามาสานความสัมพันธ์ อยากไปต่อกับคุณ เพราะว่าเขามองเห็นอนาคตในการที่อยากเป็นครอบครัวกับคุณจริงๆอะ ใช่ แอนรู้สึกว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมองไกลนะคะ ในความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยนะ ถ้าเป็นคนที่คุณอยู่ในใจอยู่แล้ว คุณอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่แล้ว เขาก็คิดในเรื่องของการที่อยากเป็นครอบครัวกับคุณนะ และเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยอมคุณมากๆเลย อะไรที่เขายอมคุณได้เนี่ย เขาก็อยากที่จะยอมคุณนะคะ มีไพ่ Strength แอนรู้สึกว่าเขายอมให้กับคุณแค่คนเดียวนะคะ เขาไม่อยากให้คุณเหนื่อย เขาไม่อยากให้คุณลำบากนะคะ ในเดือนนี้ คุณจะรู้สึก มีความสุขรู้สึกปลอดภัยนะคะ ใช่ มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะมีโชคมีลาภนะคะ ที่มาในรูปแบบของความรักได้เหมือนกัน แอนรู้สึกว่าคนคนนี้คนที่อยู่ในใจของคุณ หรือว่าคนที่คุณดีลอยู่เนี่ย เขา ไม่มีใครดีเท่าคุณ ไม่มีใครอบอุ่นได้เท่าคุณนะคะ คุณเป็นเหมือนครอบครัวของเขาจริงๆอ่ะ คุณเป็นเหมือนบ้านนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมีโอกาสที่จะได้ก่อสร้างกันใหม่ หรือว่าเหมือน มีโอกาสที่จะได้พัฒนาไปเป็นครอบครัวกันจริงๆนั่นแหละ ใช่ มีโอกาสที่จะได้พัฒนากันไปเป็นครอบครัวเลยนะคะ หรือไม่ถ้าคุณมีประเด็นกันอยู่ หรือเป็นช่วงที่คนเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย คุณเขาเงียบหายไป เขายังไม่กลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่เขาจะได้กลับมา แล้วก็ แอนก็เห็นว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะไปต่อได้แบบยาวๆนะคะ ถึงขั้นการเป็นครอบครัวได้เลย คือเหมือนมองไกลในเรื่องของอนาคตได้เลย คุณจะมีโชคมีลาภนะคะ ในเรื่องของความรักนะ มีเกณฑ์ว่า จะมีโชคลาภเข้ามานั่นแหละ แต่มาในรูปแบบของความรัก คนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็คุณจะรู้สึกมีความสุขมากๆเลยนะ คนคนนี้เขามองว่าคุณเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขานะคะ คุณและเขานะคะจะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะแอนรู้สึกว่าคนที่คุณดีลอยู่เนี่ยเขาเป็นคนขี้แกล้งนะคะหรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือน แสดงออกตรงกันข้ามนะคะชอบแกล้งคุณหรือว่าชอบแสดงออกเหมือนไม่ได้สนใจคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเขาไม่ได้บอกความรู้สึกกับคุณหรือว่าเขาไม่ได้แสดงออกว่าแบบ ว่ารักคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่แอนรู้สึกว่าเขาแกล้งนะคนคนนี้เขาเป็นคนที่ขี้แกล้งนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เหมือน มีความสุขร่วมกันนะคะมีการวางแพลนในเรื่องของอนาคตความสัมพันธ์ร่วมกันนะตั้งแต่ไพ่ทาโร่แล้วแหละแอนเห็นว่ามีการมองอนาคตร่วมกันจริงๆนะคะสำหรับคุณและเขานะคะไม่ว่าจะเป็นคนเก่าๆหรือว่าคนที่คุณดีลอยู่ตอนนี้แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะ ไพ่ใบนี้นะคะคุณเนี่ยมีความเป็นพี่เป็นน้องกันหรือว่ามีความเป็นเพื่อนกันเหมือนกันนะคือเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเอ็นดูคุณนะค่อนข้างที่จะรักค่อนข้างที่จะเอ็นดูคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็คืออะไรที่ทำให้คุณรู้สึก มีความ เป็นกังวลหรืออะไรที่เคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณที่ทำให้คุณมีความทุกข์ใจเนี่ยแอนรู้สึกว่าเขาอยากที่จะดูแลคุณนะคนคนนี้ใช่เขาอยากที่จะเป็นคนที่เข้ามาดูแลคุณได้นะคะแล้วก็อยากที่จะ มีแพลนอนาคตกับคุณนะโอเคนะคะสำหรับชาวธาตุลมนะคะในเดือนกรกฎาคมเดี๋ยวมาเจอกับแอนในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ